สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน วันนี้ผมเซียงใจพาเลาะ และพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเลาะทางเลอ ไปหาเลาะกรุงเทพฯ พี่น้อง เยี่ยมชมบรรยากาศกรุงเทพฯ ยามเช้าวันหยุดครับ ไป ตอนนี้ผมอยู่สะพานควายครับ เขตสะพานควายครับ ตอนนี้พามาเลาะชมกรุงเทพฯ ครับ ยามเช้าวันอาทิตย์ วันหยุด รถก็คือโล่งๆ ครับวันนี้นะ
และนี่ก็คืออีกมุมหนึ่งครับผม ของกรุงเทพมหานครที่ยังมีคลอง แล้วก็มีเป็นชุมชนครับ เดินเลาะริมคลองชมบรรยากาศ วิถีชุมชนของคนกรุงเทพฯ ที่อยู่แถวชานเมือง ตอนนี้ข้อยก็อยู่ตลาดบางกะปิครับพี่น้อง หาเลาะเบิ่งซื้อผลไม้ซื้อผักครับ อยู่ตลาดบางกะปินี่ได้แก่นอันถูก ผลไม้ก็ราคาถูก ผักก็ราคาถูก ในราคา 10 บาทเป็นต้นไปครับ แล้วซื้อของแล้ว แล้วก็ย่างเลาะไปทางเดอะมอลล์บางกะปิครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเดอะมอลล์บางกะปิครับ อันนี้นะ คนก็มีค่อยว่าหลายกะด้อ รถก็มีค่อยว่าหลายกะด้อครับ นี่สวยงามครับพี่น้อง ไอศกรีมโคนสักอัน หวานเจี๊ยบพี่น้อง หวานพี่น้อง พอดีแซ่บครับ เย็นๆ ย่างแก้เมื่อยครับ ไอศกรีมเขานี่ก็ไม่หวานมากครับ พอดี หวาน หวานพอดี มันครับ อร่อยครับผม ผมจะชอบกินขนาดเลยอันนี้
คลิปนี้ผมกะจบภารกิจครับ สบายดีครับผม สวัสดีครับ